สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมาพบกับ SUZUKI CARRY 1.5 ปี 2024 เลย คันนี้ปีใหม่นะคะ แล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะคะ ราคาย่อมเยามาพร้อมตู้ FoodTruck แบบนี้เลยนะคะ FoodTruck เดี๋ยวเราไปชมภายหลังแต่เรามาดูภายในตัวรถก่อนดีกว่า คันนี้เดิมๆมาล้อกระทะนะคะ
คันนี้ปี 2024 ลูกค้ารถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 10,000 กิโลเท่านั้นเอง นี่เลยลูกค้าเกียร์ธรรมดานะคะ ระบบวิทยุ manual เนาะนี่เลยนี่เลยแบบนี้เลยแอร์ manual นะคะ
สภาพ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ แล้วก็ด้านบน ในส่วนของด้านบนพลาสติกยังไม่ได้แกะ
บางจุดยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ลูกค้านี่เลย ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ ได้สภาพแบบนี้เลยอ่ะส่วนเครื่องยนต์นะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,500 เครื่องยนต์จะอยู่ด้านในนะคะ แต่มีกันซีลให้
ใช่
ไม่ร้อนแน่นอนนะคะ เครื่องยนต์นี่รับประกันเลยไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมใดๆนะคะ ตัวนี้การันตีให้เลยนะ แล้วก็ที่สำคัญเลขไมล์แท้นะคะ แน่นอน 100% อ่ะลูกค้าเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านหลัง ด้านหลังคันนี้นะคะ นี่เลย เป็น FoodTruck นะคะ ลูกค้าเปิดได้ทั้ง 3 ด้านนะคะ นี่เป็นโช้คอย่างดีนะคะ มีเคาน์เตอร์รูปตัว L เรียบร้อยแล้วนะคะ มีปั้มน้ำ นี่ ระบบเดินไฟโอ้โห เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกว่าคันนี้ก็คือ
ใช่ ครบ
ครบเลย ซื้อไปนี่ไม่ต้องมีต่อไม่ต้องไปเติมอะไรแล้วนะคะ ลูกค้าซื้อไปก็โอ้โห
ใช้งานได้เลย
หาเงินได้เลย สนิมยังไม่มีเลยนะคะ อย่างดีเลยคันนี้ช่วงล่างก็เดิมๆนะคะ ลูกค้ามากันถึงด้านหลัง ตรงนี้ก็คือเปิดได้นะ เปิดได้ทั้ง 3 ด้าน
ใช่ใช่
นี่แล้วก็จะมีเก้าอี้นะคะ นี่โอ้โหพร้อมใช้อ่ะคันนี้น่าใช้มาก
ใช่
เนาะอาจจะเอาไปติดสติกเกอร์นิดหน่อยนะ จบเลย
ใช่
ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ รถสวยๆแบบนี้นะคะ มาที่จังหวัดนนทบุรีได้เลยนะคะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดเลย อยู่ที่นนทบุรีนะคะ ถนนเส้นรัตนาธิเบศร์ค่ะ ติด MRT สถานีบางกระสอทางออกที่ 1 ด้วยนะคะ ลูกค้าเปิดทุกวันมาเจอกันได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะลูกค้าคันนี้นะเครดิตดีจัดได้เต็มนะคะ โปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดออกรถ0 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเบอร์โทรหรือว่าทัก inbox เข้ามาคุยได้เลยนะคะอ่ะนี่มากันถึงราคาคันนี้ดีกว่าค่ะ
ราคาคันนี้บอกเลยว่าคุ้มๆนะคะ ราคาพร้อมรถพร้อมตู้ไปเลย คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 339,000 บาทนะคะ ลูกค้า 339,000 บาท ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะในเพจรถบ้านสหยานยนต์หรือโทรเบอร์โทรหน้าเพจได้เลย 0818209774 คุณเมธีนะคะ วันนี้นะคะถ้าลูกค้าชอบนะคะ ตัดสินใจก็โทรเบอร์นั้นได้เลยสำหรับวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ